จุงกระครับผมสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับ มาหาดักหนูครับผม ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะฮะแต่ว่า ผมจะเอายังไงดีจะถ่ายตอนใส่ไหม คือบ้านผมอ่ะผมไม่อยากจะพูดอะไร <laughs> ว่าคนขโมยมันเยอะนะครับผม ถ้าผมใส่เห็นปุ๊บเลยเนี่ยเขาสามารถมองหาแล้วก็มองเห็นได้ เขาก็มาเอาได้เลยครับผม อยากจะถ่ายให้ดูเหลือเกิน นะครับผมอ่ะโอเคจะไปดูก่อนท่านเราก่อนถ้าเกิดยังไง ถ่ายได้ก็จะถ่ายอาจจะถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆครับผม มานเหยื่อข้าวโพดครับเนี่ยครับไปเจอข้าวโพดเก่าๆเขา เหลือเด่นเขาเลยเก็บมามาใส่นะครับ ไปไปดูนะครับ นี่ครับเห็น เห็นเป็นรูบ้างนะครับฝนตกนะผม เนี่ยครับเดี๋ยวต้องเดินหาก่อนนะครับผมเดินดูก่อนว่ามีเป็นยังไงบ้างครับใส่ได้ไหมอะไรยังไง จะถ่ายได้ไหมเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงครับผม อ่ะโอเคทุกคนเดินหานะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ จะมีบ้างเป็นบางจุดแต่ว่าใส่ถ่ายไม่ได้ครับผม คนขี่รถไปขี่รถมาเขาชะเง้อมอง <laughs> โอ้ยอันตรายเดี๋ยวหายครับผมเดี๋ยวไม่ได้คลิปอีก เดี๋ยวก็หมาเนี่ยเขาใส่ให้เขาหมานอีกแล้ว ผมขออนุญาตใส่กันแป๊บนึงครับผมรอรุ่นพรุ่งนี้ครับขออภัยจริงครับผม เดี๋ยวมันจะหายอีกโอ้โหเซ็งเลยครับผม นะเดี๋ยวจะเจอเจอหมายที่มันลับๆหน่อย เอามาว่ากันครับไปไปครับผม อ่ะโอเคครับผม โอ้โคตรเหนื่อยเลย เสร็จภารกิจแล้วครับ ก็รีบใส่ใส่ได้แค่ไม่กี่อันพี่น้องมีแค่สามสี่รูเอง ไม่แน่ใจครับสี่ห้ารูครับผม ประมาณนั้น เหนื่อยครับ โอ้ย ผมจะมาเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้อีกเพราะว่ามันจะเป็นเป้าสายตานะ ถ้าเขาเห็นรถผมจอดปุ๊บเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าถ้าไม่มาใส่เบ็ดก็ต้องมาทำอะไรสักอย่าง มันจะเป็นเป้าสายตาให้กับไอ้พวกสองเปอร์เซ็นต์ สวยชิบหายเจอแต่ไอ้พวกสองเปอร์เซ็นต์ครับสองเปอร์เซ็นต์ที่มันคือขโมยนะ โอ้ยเหนื่อย ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นตอนเช้าครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ ไปฮะเจอกันตอนเช้าครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆครับโอ้โหวันนี้หมอกลงโคตรหนาเลยครับหนาสองวันแล้ว ฝนตกสองวันครับเมื่อคืนก็ตก ตกหนักมากครับ ไม่รู้ว่ากับดักจะเป็นยังไงไม่รู้หนูจะออกไหม นะครับผม ตกหนักมากเลยทุกคนโอ้ ดูครับ มองไปทางไหนมองแทบไม่เห็นอ่ะร้อยเมตรแทบไม่เห็นเลย โอ้โห มันลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับผม โอ้หนาวมาก <laughs> รีบออกมาไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวครับ ไปลุ้นกันครับผม โอ้หนาว อากาศเย็นมากครับอันนี้จะใส่ประมาณอันหนึ่ง อันสองอันนี่แหละจำไม่ได้ครับ สำรวจอีกทีหนึ่ง โอ้ดีนะมาทันถ้าเขาเกี่ยวข้าวก่อนนี่แย่เลย มันดักไว้อีกวันหนึ่งเขามาเกี่ยวข้าวนี่โอ้โหยุ่งเลยครับ กับดักหายแน่นอน นี่โอ้ไม่ทำงานครับผม ไม่น่าจะอยู่ฮะอาจจะมีคนมาดักแล้วก็ได้ครับ หรือไม่ก็เป็นรูที่กดเอาไว้หากินนะ ไม่มีรอยเท้าออกมา ไม่ทำงานครับผม ไม่เป็นไร โอเคครับมาลุ้นต่อครับ มองเห็นขุยหนูเลยครับผมทางนี้ครับ ปีที่แล้วเยอะมากแต่ว่าปีที่แล้วนี่เขามาใส่ไว้ก่อนครับ ใส่บ่วงใส่กับดักใส่แล้วใส่อะไรเขาไม่รู้ เอาไปหมดเลย <laughs> ผมมาดูว่าโอ้โหไม่ทันเนี่ยปีนี้มาก่อนเพื่อนครับแต่ว่ามีนิดเดียว บวกกับที่เขายังไม่เกี่ยวข้าวครับดูยากเลยครับผม อ้าว อันแรกก็ เหี้ยวซะแล้วอันที่สองก็เหี้ยวครับ อันนู้นเห็นรอยเท้าเลยนะว่ามีรอยเท้าเดินออกมาครับ ฝนมันตกบ่หรือยังไงมันเลยหนูไม่ออกครับ โอ้ย เหี้ยวอีกแล้วพี่น้อง โอ้โหไม่มีรอยเท้าหนูเลยครับ เมื่อวานยังเห็นอยู่เลยเป็นรอยเท้าครับ วันนี้ไม่เห็นฮะ วันนี้ไม่ออก อือหือ เฮลอีกแล้ว โอ้โหหมอกลงโคตรหนาเลยครับ สุดยอด มองไปทางไหนมีแต่หมอกครับ ขี่รถเร็วไม่ได้นี่อันตรายครับผม ถึงจะเป็นบ้านนอกครับ ลงลงลงหลุมนี่โอ้โห ล้มแน่นอน มองไม่เห็นทางครับ หมอกหนา บางช่วงนี้มองไม่เห็นเลยครับ อ่ะโอเคครับผม คลิปสั้นๆบ่มีหยังบ่มานครับอีกแล้วครับสองวัน คลิปก่อนเมื่อวานไม่ได้ลงเพราะว่า ฝนมันตกแบบนี้นะครับ ไม่ได้ไปใส่ตกถึงเย็นเลย เลยนะฮะผมเลยไม่ได้ไปใส่แล้วก็วันนี้มาใส่ ก็ประมาณหนูบ่ออกครับผม เขายังกำลังเกี่ยวข้าวอยู่มันยังเดินหาไม่ได้ครับผมพื้นที่น้ำมันขังด้วย นะครับเดี๋ยวรอเขาเกี่ยวข้าวหมดก่อนเฮ้ยช่วงนี้ก็คง ไม่รู้จะลงคลิปอะไรครับมันไม่มีอะไรให้ลงครับใส่ปลาก็ใส่เบ็ดก็โดนขโมยครับช่วงนี้ขโมยเยอะคนออกหากินเริ่มเยอะขึ้นครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับได้แค่บรรยากาศครับผม หมดปัญญาไม่รู้จะทำยังไง เฮ้ยมันประมาณอ่ะ แต่ดีที่มันไม่หายครับ ประมาณแต่ว่าหายเออก็ยังดี ดีกว่าหมานหรือเปล่าไม่รู้แต่หายในเย่เลย ไปเจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามและกดแชร์ครับไปครับ